สวัสดีค่ะมื่อนีจะมาเห็นซุปน้อใหม่เนาะคะ่ะซุปน้องใหม่ส,ตสไตล์สาวอุดรค่ะมีในนี้นะคะอุปอเครื่องผสมที่เห็นในนี้มีพริกมีหอมมีถั่วลิสงปนนะคะแล้วก็น้องใหม่น้อใหม่ใส่ใบายาน่งเรียบร้อยนะคะแล้วกานน้าขั่วค่ะเอาเริ่มเลยนะคะอนอ้ใส่เลยค่ะ ใส่พริกป่นนิดนึงค่ะแล้วแต่คนมักเผ็ดบโเผ็ดเด้อค่ะเด้อนี่เนมโปรกินเผ็ดแล้วก็กววกวกใส่อะทูดิโซ่ค่ะทูดิโซก็มีอย่างไร <Yeah. S 1> แล้วก็ใส่ง่าค่ะใส่ง่าแล้วก็ห่ <Yeah. S 1> อมนี่ใครใส่สุดท้ายเด้อดตันนีบเข้ากันนิดนึงก่อนค่ะ yeah. โอ้คค่ะใส้หอมนะคะไส้ปลาค่ะใส่ปลาใส่ผงชูรสนิดนึงขาดก็ได้ผงชูรสก็แล้วค่ะตามเข้ากันกาเสร็จแล้วหอมได้ไปนี่กันถ้านี่ใครต้มเขากันเลยค่ะไข่ต้มแล้วก็พักเสิมเที่ยงบ่อวนแล้วค่ะด้วยหนูกินไยกับบาอวน กินข้าวกับซุปซุปน้ำใหม่นะคะคุณเฮนแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ้าลูกอังกินกินข้าวซุปน้ำใหม่สไตล์อุดรบานเฮาใส่งาเนาะอื้ออื้ออด้ก็จินมันพลงังตอดกินข้าวเพิ่งแล้วค่ะโอเค เรทำน้ำแมวอืมตอน,นนี้ขิ้ข้าวอร่อยไหมบ้าตอนีใครต้มน้ำจะเข่ากันเลยค่ะหางน้ำดแต่ามีปลาถอดดูกินข้าว

มาเมีมาฟังนึงไหมฮะอาหารอีสานนะคะกินนังไงกับบะอ้วนรอก มันก็มไขายมั่งน้อทำน,นผักหลายน่นผักหามเครื่องหลายอืมอืออื้าวาด้อือแบมัวไหมตัวอือ ิ้ของอันนี้เลยอะไรทั่วถั่วขอบยาวถั่วอือหืม พักบานเท่ากับทุกถูกค่ะพัดเลิ้งดวบไม่มีสารเคมีหรอกขันอย่างพิธีแล้วล่ะบูกไ้ตามบ้านหอมตัวดินแซ่บ หอมเตนดินค่ะเดี๋ยวคยใครเห็นวิดีโอไมหมเพิ่งจะค่ะเด้อจะติดตามใด้เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยค่ะแล้วเจอกันแม่ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย